ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ กับเจ๊จ้อยคนสวย สวัสดีงามๆ ค่ะ มาเฮ็ดอีหยังอยู่ดอนปู่ตามื้อนี้
กินลาบเนื้อแล้ว
เบ้ย กินลาบเนื้อ พี่น้องมีความสุขเนาะ พุ่นพุ่นพุ่น ไปขวดสี่แจ้แดอยู่พุ่นพี่น้อง
แกงเห็ดแล้วก็เบียร์
กิน โอ้ เว้าเก่ง บ่ได้วางบทให้ บ่ได้เขียนสคริปต์เด้นี่ กินได้ใจเห็ดหลายเบียร์ หมานเห็ดบ่
มาได้แกงอยู่
ครับ เจ๊จ้อยสิลาบงัวสู่กินพี่น้องผม ได้หยังละเอียดได้ซี้นบ่ โอ้ย ขี้เพียแม่พี่น้อง เบิ่งสีขี้เพีย
ผักก็มี มีครบสุดเลย
ผักก็มี มีครบสุดเลย
ผักกระเดา
ยอดบักกอก ผักกระเดาว่าซั่น เจ๊จ้อยว่า ดอกลิ้นฟ้าอีกต่างหากบ่เจ๊จ้อย
ดอกลิ้นฟ้า นี่ถั่วฝักยาวพร้อม
ถั่วฝักยาวก็มี เจ๊จ้อยว่าพุ่นพี่น้อง โอ้ย ผักเผือกมีครบ คันบ่แซ่บสิไปใส่บ่เจ๊จ้อย
แซ่บก็
เดี๋ยวให้เจ๊จ้อยซอยสู่กินพี่น้องผมกับ EP ซี้นไปเรื่อยๆ ส่วนผู้ใดว่ามันน้อยเป็นกิโลเนี่ยนั่น เว้าดีๆ เจ๊จ้อยคันกินเบิดบ่าวมีก็เงินมันบ่เบิดพี่น้อง ให้เฮากินแต่เพียงพอดีครับ ไม่เฮาก็ซื้อไม่ซี้นมันยังสดถูกต้องบ่ นั่นแหละครับ เป็นสิ่งที่ช่องเฮาต้องการแล้วก็อยากซื้อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้นทุนพี่น้องนะ ให้เข้าใจตามนี้ เอาเจ๊จ้อยลงมือเลยครับผม เดี๋ยวก่อนลงมือ เดี๋ยวบ่าวมีจัดอันนี้ให้ก่อน อย่าฟ้าว เดี๋ยว นี่เราเปียกที่สามเจ๊จ้อย ไปได้ว่าเราเจ้า เอ้ย เอาอีเลียนว่านี่ อย่าหลุดเด้อ เอา ให้เจ๊จ้อยซอยพี่น้องผมใจเย็นๆ เลย กินเฮาสองคน คันกินแล้ว
นี่เขาดีว่ะ
เขาดีว่ะ กัดซี้นสันนั่นดิ นี่ เบิ้งนี่ของมัน เลียดแดงๆ ซี้นสัน เบิ้งดีพี่น้อง ซอยดีครับว่า พุ่นน่ะ มองนี่ละเจ๊ว่า เห็นว่าไฟดีครับว่า
เจ้าตลาดมันบ่ได้เข้าตลาด
บ่ได้เข้าตลาดบ่
คนหลายบ่
ของแท้ที่เลียดนี่ ข่อยภูมิใจนำเสนออีหลีเลียดตัวนี้ เดี๋ยวใส่ เอ้า แนวส่งเข้าไปใส่ละเจ๊ สิบ่ได้ใส่ถ้วยน้อยสมบัตินี่ เอาจังซั่นบ่ มันคือบ่ล่ะเจ๊จ้อย มันคือหลายแท้ซี้น ซอยตอนยำเจ้าของยำได้เด้อเจ๊เอ้ย เอาแบบเจ้าของยำบ่ได้บ่เป็นศาสตร์ดิ เดี๋ยวเอาแนวคนมาก็ได้ดอกว่ายาก เดี๋ยวข้อยไปเอาเอง ซอยไปเรื่อยๆ เลย เพิ่นคู่มือเพิ่นสะอาดสะอ้าน
หาผัวเด้อ
หืม
อยากได้ นอนผู้เดียวกอดแม่นหมอนบ่ โอ้
นอนผู้เดียวกอดตะหมอนบ่ เอาจริงเอาจังถามดีๆ แบบบ่ตั๋วกันเด้อ อยากได้ผัวอีหลีแม่นบ่
อยากมีคนนอนกอด
อยากมีคนนอนกอด ให้ความอบอุ่นกับเฮา
เออ พา
บาดนี้ พาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
อยู่เฮือนผู้เดียวเว้ย
อยู่เฮือนผู้เดียว อยากมีหมู่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา มีนาบ่เจ้าของ
มีนะ 5 ไร่กว่า
บุ้ย ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มีหน้าหาอะไรกลัวมีเฮียนอีกเอาพี่น้องท่านใดสนใจหรือว่าชายใดที่ท่านที่โสดอยู่พี่น้องเนาะอยากปัก หลักปักฐานกับผู้สาวทางยโสธรจังหวัดบ้านบ้ามีอบอุ่นหนาอยู่แล้วบ่ต้องห่วงกะ ติดต่อเจ๊จ้อยได้อันนี้จริงจังแม่นบ่ครับ
จ้างน้อยอย่างนี้พ่อมันตายเขานั่นเอาเรื่อง
เขาหน้าหนาวอยากได้ผัวห้อมสิตาย กะปีหน้าเบิ่งพี่น้องบ้ามีสำหรับบ้ามีเราก็เป็นคนบ่มีผิดมีไพ่ผู้ใดผู้หนึ่งนั่นแหละ กะ มาบอกมาสอนเอา โดยมากว่ามีคือเขามากับช่องกะบ่ได้บอกอีหยังแก้หลายดอกพี่น้องแก้กะผมจักว่ามีหยังเขาก็อยากให้กินบ่ได้
หากินเก่งไต่ก็ไปบุกสอบแล้ว
ส่วนเลี้ยงหากิน คันเราหาซะแท้นี่ มื้อหนึงเราได้เงิน400-500พุ่นเด้เฉพาะนาห่วงเราก็หาห่วงนาปลาหาปลานากบหากบจังซี่นะหาเห็ดหาหาวขาย อ่ะ สวยพี่น้องผมซอยไปเรื่อยๆเจ้ อันนี้นี่เป็นซอสที่ข่อยปรุงสำเร็จให้เจ้าแล้วนี่ เขียวเหนียวๆโอ้จุ่มซะก่อนบ่
โอ้แข็งนะ
เอาอันนี้เฮาสิใส่ลาบเป็นที่ข่อยคนข่อยปรุงมาแล้วผักอยู่ในหั่นเด้อผักหอมกับไอ้เนี่ยซอยใส่ลาบคน จุกับบ่คือละ เอา โอ้ยเนาะ ดึกเข้าไปเบรกที่3แล้วเบรกไว้ซะก่อนได้ว่าข่อยย่านเจ้าหลุด
แม่แน่
เบรกได้เนาะเดี๋ยวคันหลุดมานี่มันโตเจ้าว่าแม่นโตข่อย
ให้ข่อยเห็น
เดี๋ยวข่อยสิแล่นไปเอา ไอ้นี่แต่ว่าข่อยขออนุญาตเอาขวดเราไปนำ
ไปเลย
ไปเดี๋ยวข่อยกลับมาแล้วมันสิยากเจ้านั่นล่ะข่อยว่ามันสิท้ายบ่จบ เอาตามนี่เอาพี่น้องผมกับเจ๊จ้อยคนสวยพี่น้องบ้า มื้อนี้ได้รับเกียรติจากผู้สาว คนงามมาเฮ็ดลาบงัวสู้กินพี่น้องผม เอาให้เจ๊จ้อยคนลาบพี่น้องผม บรรยากาศมันต้องได้แน่นอนล่ะเดี๋ยวว่ามีภาพเบิ่งบรรยากาศ พูนนะ ในป่าในดงพี่น้องเอ้ยท่ามกลางผู้สร้างขออนุญาตผู้สร้างเด้อลาบอยากผู้สร้างกินก่อนพุ่นบาทนี่ไม้ใส่บงใส่เบ็ดเฮาให้หน้า ทางหลังนี่ก็เป็นสาป่าใหญ่เอาเจ๊จ้อย แล้วแล้ววะ
แล้วล่ะ
เอาสีลงมา เฮาสีคนใส่จานนี่ล่ะพี่น้อง
คนนี้จ้ะ
เอามันเครื่องมือมันตามมีตามเกิด เจ๊จ้อยบ่ลาบเบิดว่าซั่นก็งงคือกัน
แล้วเบิ่ง
อันนี้ไปถ้าซอยจุบ่ เอาแล้วแต่เห็นบ่จังซี่มันก็เหลืออีก เอา ซอยอย่าไปซอยมือเจ้าของได้อแล้วจากสิได้ผัวบ่ได้เด้ผักกับกะหลายพี่น้อง กระเดา ดอกลิ้นฟ้าใบขีดตูดต้นหอมใส่เบิดเลยเด้อต้นหอมซอยให้มันเป็นผักหลายๆ แล้วเฮาสิใส่เลียดแท้แดงๆคันบ่พอก็ซอยใส่อีกพี่น้องผม เบิ่งมุมงามๆของทางบ้านเฮาเจ๊จ้อยฮู้บ่ว่าเขาใส่เบ็ดหยาดเจ้ามื้อนั้น ไอ้โกมิดกับบ่าวโพใส่ ผู้ใดได้ปลาหลายกว่าสิมากินลาบกับเจ้าว่าซั่น กะถ้าเบิ่งไผสิมาข่อยไปเอิ้นเทิงโพใส่เทิงโกมิดนั่นล่ะมา กะถ้าเบิ่งผู้ใดสิโพมาบ่ให้เจ๊จ้อยเหงาดอกพี่น้อง ไปเฮาไปเบิ่งพี่ บ้ามีบ่อยากให้พลาดคันบ่มีคนมากก็กินกับเจ๊จ้อยสองคนพี่น้องเมาแล้วก็เข้าบ้านโลดเนาะเฮาเจ๊จ้อย หัวอากาศอยู่เจ๊จ้อยนี่บรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้องผม เจ๊จ้อย หัวอากอากอยู่ เออ
นี่สั่น
เจ้ากระเพรามัน
นี่ยามีนั่งมีเห็นอยู่
เนี่ย เอากลางคืนนอนกอดแมวบ่
ก็เรามันเกี่ยวบ่นั่นเตะแบบนี้เอาไปผลละ
เอาไปโพดแล้วอ๋อเจ๊จ้อยไปโพดแล้วพี่น้อง
ผลไม่ให้
เอาจังไดก็ได้คือเก่าละ คันมีผู้ใดโสด ผู้ใดสนใจ กลับมาพี่น้องผม
แบบปิ้งกันแท้บ่เอา
เจ๊จ้อยยังถ่าอยู่เด้อ
แบบปิ้งกันแท้บ่เอา
แบบปีนกันแท้บ่เอา เจ๊จ้อยอารมณ์ดีเด้พี่น้อง เจ๊จ้อยอารมณ์ดีอารมณ์ได้บรรยากาศก็ดีตัวบอกกับเจ๊จ้อยนี่
คน อารมณ์ได้ ใช่ยังไงวะลุงสวยด้วยมั้ย
ฮะ
ใช่ยังไง
เดี๋ยว อันนี้เลยบ้ามีปรุงมาให้แล้วเจ้าอย่าคิดว่าเป็นแก้วเด้อนี่ เนี่ย เห็นบ่ เอาตัวนี้ใส่ก่อน ตัวนี้ใส่ก่อนยังใส่เหรียญน้ำกลนตัวมันจังไอ้นี่คนตัวนี้เข้ากันก่อน
เพิ่มปลาเป็น
ใส่เบิดแล้ว
ไม่ใช่หลายเด้อ
เอาเจ้าเคี้ยลงเอาซ้อนเคี้ยลง ใส่เบิดเลย
ไม่ใช่บดีเข้ม
เอามัน บ่แซ่บนี่บัดผมว่าท่านได้คนเข้ากันไหมเอาพ่อก็ได้ โอ้ยเดี๋ยว เอาตามมีตามเกิดสันพี่น้องเอาเลียนมาใส่เลย ดิบอีหลีเนาะเจ้านี่เถื่อนอีหลีเนาะ
ไม่ใช่บอกแสงน้ำกินเนี่ยดิ
ฮะ
นี่บอกแสง
เอาใครถามอีหลีจะมักคือบ่มักเอา
มัน
มักลาบงัว
โอ้ยสุดยอดมักละม่วนอ่ะยังไม่ได้กินกินข้าวแซ่บไปตายมันหมกกล้องหมดเลยสิมีละม่วน
อ๋อโอ้พอดีบ้ามีเอาเขามาสิพ่อจะกินบ่ละเจ๊จอยเอ้ย โอ้ยกว้างหนึ่งอยู่ กว้างหนึ่งอยู่คันบ่พ่อกินข่อยก็เงือตายแต่ไฟสิไปเลี้ยงเจ้าไว้วะ <laughs> อันนี้ไม่กินเขาทีละกว้างปานนี่
ก็ยังไม่ใช่กับประเดี๋ยว
ครับ คาดว่าผู้อื่นสิบ่มาพี่น้องหรือกับเจ๊จ้อยสองคนถึงเถียดแล้วเข้าป้านำกันเลยหาเห็ดอย่าไปเข้าใจผิดแม่นว่าเจ๊จ้อยเขาสิไปเฮ็ดหยังกัน เขาสิไปหาเห็ดพี่น้อง
น่ะ
เอาใส่เลียดแดงๆใส่ลงไปอีก
อย่างนี้อ๋อ
โอ้ยพ่อ
อย่างนั้นเป็น
แม่นเดี๋ยวว่ามีคนให้สันเจ๊จ้อยบุ้ยของแท้อีหลีมัดไว้อีกข่อยเสียดาย เสียดายเสียดาย ปาด คนไปกินแบบฟิวแบบนี้บ้ามีคือพ่อตอนพาตอนพ่อพาไปกินอยู่ในเมี่ยงพี่น้อง
อย่างไร
คุณนะเลียด แดงๆโอ้ย
ยังล่ม
ร่มเดียวกับฝนเจ
บอกมันไม่
เดี๋ยวบ้ามี
อยากใจเอื้องอ่ะ
คนให้ เอาก็ให้มัน ฝนมาซะก่อนในแม่แล้วเนาะบ้ามีได้ปรุงมาให้เจ๊จ้อยเลยเด้อครับเด้อบ่ว่าสิเป็น โอ้ยบ่ใส่บ่ใส่บ่ใส่ข่อยใส่เรียบร้อยเบิดแล้วจะกระเบื้องเป็นหยังสีมันแหม
เบิ่ง
เอาไว้ เอาไว้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง สิมาเทใส่โจกโลดจังไดเจ๊เขาก็ต้มซั่นตัวอันนั้นเจ้าอยากเอาเมียก็เอาเมียซะซั่นตัว คาดว่าสิแซ่บอยู่แล้ว เดี๋ยวเสียเจ้จ้อยดมเบิ่งเด้อ เพราะว่าเฮ็ดข่อยกินนำข่อยต้องปรุงเอง คันเจ้ามันบ่ได้
ผู้ก็เสียนั่น โอ้ มันน่ะ
ผู้ใดมาเอา
ส่งเมียบ่
แม่นบ่
มันเอามาจาก มันเอามาจากที่ไหนนี่ เดี๋ยวกว่าอยู่ งามมาฮักเสียแลนแม่นบ่ได้ ก็บอกกับปู่ ปู่ลูกหลานหากินได้กบอยู่กบอยู่ แต่โรงเรียนอยู่
เอา เจ้าบ่ทันได้ซอยนี่ตอนนี้เจ้จ้อย เจ้าเป็นบ้าอยู่บ่นี่พี่น้อง บ่ให้จับอีก อ้าปากเลย
กินแล้วกันไงแบบนี้
ฮะ เฮ็ดไปได้จังไดนี่ เดี๋ยวเอาให้ปู่ให้ตา โอ้ย ขออย่าบาคำเด้อปู่เด้อ เอา กินลูกหลานเฮ็ดให้ตอนใหญ่ๆนี่ละ เจ้าได้กินหลาย เอานี่พี่น้องผม โอ้ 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 เอานี่ โอ้ย ปู่ตามากิน เฮ็ดไปทั่วดิแม่ใหญ่อันนี้นะ
ใช่ไหมคะ ขอบคุณมาก
ฮะ
แซ่บเลย
ใช่ก่อ โอ้ย เจ้ามั่นใจโลด น้ำปรุงลาบของข่อย เจ้ามั่นใจเลย เอา ข่อยสิป้อนคำแรก เอฟซีอยากเห็นแดงๆ พี่น้อง
มีน้ำหลังมือ
เอา เบิ่ง มา เอา อ้าปาก อ้าปากก่อน จังไปล้าง มันบ่มีคุอันเด้ อ้าปากก่อน
โน่
มา บ่ทันยำ บ่ทันเข้าปาก แล้วก็แซ่บก่อนคู่เทีย เอา
ผักอันนี้
ผักติ้ว ผักหยังนี่
ผักติ้ว
มันเบี้ยอยู่ว่ะ
เบี้ยกัน
เห็นไปเก็บง่วมๆ อยู่ข้างป่าบางหั่น
เลือกปลา
อ่ะ แซ่บ อ่ะ นั่งนั่งนั่ง เอาอีกอยู่บ่ จะโบกอยู่บ่
เออ บอกเลย แล้วนี่เรากินข้าวปาก
โอ้ย มันสิเบิดผู้เดียวนี่ขวดหนึ่งน่ะ ไหวอยู่บ่อย่างนี้ เออ มีอยู่ดอก อ่ะ พี่น้อง
มันก็ว่าใจเขียวกับมันไปใจนานมันมี
เอาเจ๊จ้อยหิวข้าวแล้วพี่น้อง บาดเบิดไปสี่โบก หน้าแดงอ่องต้องปานว่าบักตะมินสุก เอา นางเอก เจ้าเป็นนางเอกช่องข่อยพุ่นนี่เจ๊ จัดไป จัดไป
มักกินมันนั่น
มักกินลาบงัวบ่
บ่ นั่นที่กิน กินซุมื้อ กิน กินเจ้าใส่จ้ะ
เอาผัก เตรียมตัวกลับเลย ข่อยให้เจ้าผู้เดียวเดี๋ยวนี้ ข่อยให้เจ้าผู้เดียว พูดนะ คำใหญ่ๆ จัดไปพี่น้อง นั่นล่ะ กินให้แซ่บ กินให้แซ่บ
กินบ่แซ่บ ผมบ่กินหอมหรอก
ป่วยแม่นบ่ บ่แซ่บ บ่แซ่บ ป่วยเจ๊จ้อยว่า เอาจัดไป ให้เจ๊จ้อยผู้เดียวเลยแบบ เจ๊เอ้ย เบิ่งสี เอา คันสิว่า มึงลาบแล้วมึงก็บ่กินน้ำเขาจังซั่นไอ้เจนบ้ามี เป็นคนทุกทีแล้วก็เป็นคนบ่รังเกียจเดียดฉันผู้ใดคือทุกศาสนาภาพเฮาเป็นคนเนาะเจ๊จ้อยเนาะเป็นคนคือกันเนาะกินได้บ่มีปัญหาเดี๋ยวได้เบิ่งเนี่ย กินกับผู้กองอีแหงท่ามกลางกองขี้หมาตัว <laughs> กิน
อิหยังวะเนี่ยไปไหน
กับเจ๊จ้อยยังกินบ่ได้คุย แต่ว่าเจ๊จ้อยซอยนี่บุ้ยข่อยก็ยอมใจเจ้าอยู่ดอก ซอยตอนห้าพ่นนี่พี่น้อง โพดไป1 2 3จวดพี่น้องผมมาเย็นตลาดงัว
เนี่ย
มองว่า เห็นบ่แซ่บบ่จะว่าเขาบอกแล้วว่าน้
ไม่กินเลย
ำปรุงลาบบ้ามีนี่โคตรเทพอ่ะไม่ว่างเจ้าของหาไม่จ้อยเอา เจ็บมาอะไรผู้ใดกินมากวะ
กินข้าวเหนียวป่าลวกกินเนี่ย
มันเฮียมันสองวัน
ผม
ฮะ ขมแล้วมันสิเผ็ด ขมแล้วมันสิเผ็ด อ่ะดึงไป <laughs> ความเสียใจกันน่ามัน
อันเราเจ้าขึ้นจะหัก
จุ่มใจมันว่า เอาเนี่ยอันนี้ เกือบ มักจีน ครับบักสองสาวคอยว่าจะมักพอๆกัน
อ้าว เนี่ยล่างท้องไปเลย
ล่างไปเลย
อ่ะ
จัดไป เยี่ยม ทั้งสี่เนี่ยแม่ กินให้มีความสุขมีความสุขปะ
ก็สุกมันไม่
ครับ
ใหม่
ต้องกินให้มีความสุขผักกระเดาม้วนมันไปนี่ผักเงียงปะ
กอก
เจ้าเจ๊จ้อยเจ้ากล้ากินยอดย่างปะ
เมื่อไปกิน
ยอดย่างนั่นยอดจานไก่เห็นบ่นั่นอ่อนๆ เอากินให้พี่น้องเบิ้ง
แม่
ให้แฟนครับเบิ้ง แฟนครับเจ๊
แล้วก็เรากินกับลาบกับก้อยอร่อย
ครับ
ก้อยปลาซิวก็ได้
แฟนครับเจ๊จ้อยหลายเด้ อุ้ยผักม้วนใส่ลงไปอีก เด็ดแต่ว่าเจ้านี่เจ๊จ้อยคำใหญ่ๆ
ฮะ
เอาม้วนลงไป
มากินอยู่
ให้เจ้าผู้เดียวเลยเขาบ่ได้นี่ให้เจ้าผู้เดียวเลย
ผม
ใบกระเดาพี่น้อง ใบกระเดา บอกน้ำลาบที่บ้ามีปรุงมานั่นคือมันที่เด็ดบ้ามีบ่ได้นี่เด้เขาเจ้าย่องเบิดบ้านไหมคือเขาเจ้าย่องกินกับบ่หู เขาย่องกินอยู่เจ๊จ้อย เป็นย่องเจ้าได้ย่องกินเรากินลาบงัวข่อยอยู่บ่
บ่เลี้ยว
เจ๊จ้อยว่าบ่ย่อง
ให้ไปทำ
แต่ว่าดอกนี่แซ่บเด้
ป่า เขาก็ถามมา มึงเดินนะมา
ดอกนี่ปลา
อัพหางมันเป็นไงค่ะ
หมดกัดลิ้น
ขาไก่บ่
ปิ้งไก่สิแซ่บบ่ต้องปิ้งแบบนี้ปิ้งโบราณโบราณเจ๊จ้อยแล้วก็ต้องลักมา
หลักบ้านก็มันจับ
เสียบ้ามีเด้ เดี๋ยว <coughs> ผู้ใดสิมามักเจ๊จ้อยต้องลักไก่เก่งบ่
ว้าวสุดยอดเลยแล้ว
<laughs>
แม่ซ่อนลักไฟ
ลัก พูดกับเจ๊จ้อยกับมวลจังซี่แหละพี่น้อง
ได้เงินเอาบ่ล่ะ
เนี่ยได้เงินเอาเบิด แต่ก็ว่าไม่ได้จิตกูกันนี่เนาะเจ้าไม่ใช่จ้อยโอ้
ยจำเป็นคน ถ้าบ่ไก่
ลักของมันผิดกฎหมายอาญาแผ่นดินมันบ่แม่นแพงเพราะสิไปยอมความได้นะเจ้าติดคุกนะ ฮะ
มองคือบ่ไก่ มันสิบาง
ติดคุกมันธรรมดาเด้
มา มา
เอา เฮ้ย มา มา กินกับมี เอา
เอากิน
ผู้บ่าวเจ๊จ้อยมาตามนัดเนาะครับเนาะ ผู้มิตร
มันเข้ากล่องบ่เข้าดอก
เข้าคือเก่า เอา แนะนำสมาชิกใหม่ของช่องเฮาเนาะครับเนาะ ไอ้สมศรีหูจักมัก แกนเพิ่นมาตาอายุบ้ามีหน่อยๆเป็นบ้าแว้งอยู่ เราเพิ่นเป็นเซียนพระเดี๋ยวจังมาคุยกันเรื่องนี้เพิ่นเป็นเซียนพระแล้วก็เก่งเรื่องศิลปะเป็นสร้างเย็บปักถักร้อยเอ้าเจ๊จ้อยซอยอีกซอยอีก ซอยอีกใส่เลียดใส่ไดคนอยู่นี่ละอันนี้น้ำซอสเฮากะเทลงให้เบิดเลย
โอ้เจ๊จ้อยบ่ครับผม
เจ๊จ้อยเป็นกูครับมื้อนี้
โอ้ครับกูบ่ครับผม
สิ้นงามๆโอ้ยอย่าไปเฮ็ดปิ้งไก่ข่อย
บ่ว่าโอ้บ่ว่า บ่ดินฟ้าไหมโอ้ดอก
เอามาแต่เฮียนล่ะ
ดอกดินฟ้าครับผม
ทีมงานเฮานั่งนั่งอ้าย คันเขาว่าบ่เดี๋ยวไปเอามาอีก
เอา
กินให้อิ่มตัวคันที่กิน กินไปบาทนี่เหลียวหาเราพี่น้องบ่ต้องห่วงครับพี่น้องผมเหลียวหาเรา
ครับ จังซี่ครับผมเอาเจ๊จ้อยเฮ็ดตอนไง
มาแล้ว
ครับ
เจ้าเนี่ยจำเนาะ
ครับ
เป็นแม่
ครับผม โอ้เราจะเปียกบอกเจ๊จ้อย เจ๊มินเอ้ยโก้มินก็ได้ครับผม
เอานั่งนั่งนั่งกลัวเดี๋ยวที่ให้
ครับผม
เอาไปจักจับอีก
อ้าวว่าจักไงมันขายใจ
ครับเอา
ครับผม
ดาบหัว
ครับผม
เอานั่งยังมาหยังนั่งดีๆคือหั่น
กูอยากขึ้นเจ๊จ้อยบ่ดีนี่กู ครับผม
ไปใส่ก็เอาตาเหล่าก็ทีมงานบ่บ้าก็เมาเขาก็ให้ฉายานั่นแหล้วแม่นบ่
ยอมรับครับผม โดยขน้อย
มันบ้ากับบ้องแล้ว
ทีมงานบ่บ้าก็เมา เขาก็ให้ฉายาตัวคันแนวนี่จุครับจุจุจุเลย กินให้แซ่บพี่น้องผม
ครับ
บรรยากาศอยู่ดอนปูตาเฮา
โอเค
ล่ะครับนั่งลงไปโก้ใจเย็นๆครับใจเย็นๆเดี๋ยวหาให้ครับเราก็เร็วก็ได้โอ้ยเนาะให้พี่น้องเมืองว่าทีมเฮานี่ครับ
โอ้เจ๊จ้อยเฮ็ดเป็นเลยตัวครับผม
ไม่
ไผได้ไปเป็นลูกเป็นเมียเนี่ยโคตรสบายเลย หากินกะเก่ง นาก็มี เฮือนก็ได้
อย่าแพ่งกันเด้อครับ โพไส้เนาะ โพไส้ญาติกันนี่ครับ
มันโดนหลายเลย ไปนำหาเราเด้อ นี่แหละ นำหาผู้นี้แหละ
โพไส้เอิ้น อย่าชิงกันนี่ อย่าฆ่ากันนี่ครับผม ห้ามชิงกัน
อันนี้จุ เจ๊จ้อย ครับ ซอยให้เนื้องามๆ เลยนี่ เต้นดุบ
ๆ ซี้นงัว เพี้ยของ
จุก็ได้ ได้จุ ครับ เอาใส่นี่มาจุเลย ลาบ เพราะเฮ็ดน้ำปรุงรสนี่
ทำแซ่บก็กินครับ กินบ่ได้
มันก็ต้องคนละ
ใบบักกอก
คันเจ้าสิกินแนวนี้ เอา
ใบบักกอก สมโอ้ย หอยจังหน่อยอยู่ดิ
แก้วคุยแล้วไอ้สมศรีนี่
ได้พี่น้องมาจากไกลอยู่ครับผม
แก้วคุย แก้วคุย
ครับ คนบ้านเกิดเมืองนอนเฮาเนี่ยครับผม
กินนำกันแซ่บๆ พี่น้อง
โดนหันมา บ่ผู้นี้บ่
ผู้ใดก็ได้กินเลย กินให้มีความสุขครับ
อาแม่น
กินให้มีความสุข
กินข้าวก่อน
ครับ แล้วแต่ว่าครับผม ครับ เอาคำใหญ่ๆ ครับผม
ผู้ชายแนบซ้ายแนบขวา เจ้าคิดเบิ่งพี่น้อง เราสิมีเสน่ห์ส่ำใดเอา
คนดัง มึงก็ยูทูบบ่
ผู้ชายอยู่ข้างซ้าย ผู้ชายอยู่ข้างขวา
มันใช่
จักหน่อยก็ จักหน่อยสมศรีก็ญาติท่อนแล้วพี่น้อง
จังว่าบ่มาจักเทื่อ
มันเป็นดารานะ มันต้องเป็นดาราดิ ดังไหนกูดารา
ไปส่วนมากจังว่าบ่ค่อยได้มา
มันพามาซื่อ
บ่เคยเข้ากล้องจักเทื่อเนาะ
ครับ ครับ เอายินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ เดี๋ยวสิพาไอ้สมศรีเราเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆ พี่น้องผม เดี๋ยวเล่าชีวประวัตินำกันม่วนๆ ไปเนาะครับเนาะ ต้อนรับสมาชิกใหม่เฮาพี่สมศรี ชีวิตเรานี่โคตรลุยพี่น้อง เดี๋ยวฮู้ๆ ไป เดี๋ยวก็เฮาค่อยเรียนรู้ไป เดี๋ยวเฮาก็ฮู้ดอกพี่น้องผม
ครับ
ไอ้สมศรีจุให้แหน่ คำใหญ่ๆ แหน่ จัดเนี่ย ซี้นดีๆ จังซี่ นั่นเด้แจ่ว
เฮ็ดซื่อๆ เฮ็ดก็ได้
บ่เฮ็ดซื่อๆ แล้วกินอีหลีนี่แหล้ว
บ่ค่อยจุปานใด
บ่จัก ลองเบิ่งหาดสิแซ่บ
ลงไป
เอาจังซี่ก็ได้มั้ง
อาจสิแซ่บ
ลาบงัวมันก็ดิบคือกันนั่นตัวอย่าง
อาจสิหลง
เออ
เออ
ไปย่านของกินพี่น้อง อย่าไปย่านของกิน เบิ่งเจ๊จ้อยนั่น อ้าปากกว้าง ใส่ลงไป
ใส่ลงไป
โอ้ย
บ่โอ้ย
พากันมาหลี
โอ้ มีการห่อผัก
กินผักเยอะๆ ครับผม มันสิซอยย่อย แม่น บ่ไปกินแต่เนี่ยอย่างเดียวครับผม
จ้ำแจ่วอีก
สมุนไพรเข้าไปเลยครับผม
มีข้าวอีก เจ้าคือกินมีหลักมีการแท้วะ
กินแล้วเนี่ยดอกก็ตายเนอะ
หมอ อ๋อ หวานบ่ มันเยอะๆ
งามเอ้ย เจ๊
สมุนไพรหลายๆ กินเนี่ยเยอะๆ กินไปหลายๆ มันซอย
ถึงแน่แล้วแม่นบ่ บ่เป็นหยัง ปล่อยแล้ว
กบดินแสงนั่นแหละ
เอ้า ตักเนาะ
เอ้ย คู่นี้คู่นี้
ผู้ใดทิมนี้บ่ได้คู่ยืน
เป็นจังไดรสชาติ ข่อยปรุงมาสำเร็จเลยเด้แจ่วนี่ ข่อยคนใส่รสเด้
แซ่บ
แสดงว่าบ่มีน้ำบ่
มีน้ำล้างมือ
บ่น้ำกินนะ
บุญมียังบ่บุญ
คู่นี้ผู้เดียวไปใส่
บ่จักแต่คนลัก
มื้อหน้าหาคู่มา
เอามาทิ่มเลยเสียคือเก่า
ผูกไว้แล้ว
วัน
แกไปหำ
กูไปยังเขาแก่ได้กัน ครับพี่น้องครับผม เจ๊จอย หรือก็ไปอีกเจ๊จอยโอ้สุดยอด
เบิดคำสิเว้าพี่น้อง
ครับโอ้จัก
นี่แหละของแท้บ่บากกับเมา
มันแสบครับผม
บ่บาดิบ้าขาคนจ้ะ
เอาบ้าคนละบ้าเนาะ บ้าขาคนก็บ้าแสบ เอาเจ๊จอยมาครับ
ดอกอันนี้คือแซ่บแต่สมศรี คือเด็ดแต่ว่า
เขาลวกกินมักมันบ่กินดิ
แสบครับเขาลวกแสบ
มันกินดิบนี่แหละ
กินอ่ะผมจะตาย
ดิบก็แสบพี่ดิ
กินดิบแซ่บพี่น้อง
นี่คือใบดอกลิ้นฟ้า แบบไม่ได้ล้างเพราะมัน
เจ้า
คันลวกวะ
บ่กินย้อนบ่ได้กินแต่ก็
กินหมดแล้ว
เยอะอยู่พาไปหาหมออ่ะ
โอ้คือมีความสุขในใจครับผม
บ่มีความสุขใดผู้บ่าวอยู่ข้างซ้ายอยู่ข้างขวาปานนี่เอ้ยแม่นข่อยก็มีความ
คือพ่อใส่คือว่า
อัน
สุขดิ
เจ้าเป็นน้องเนี่ยควันมา
ก็บ่พออะไรบ่คือว่าไปใส่เบ็ดคือว่าญาติที่ชิงกันก็ไป
น้องได้ละ
ไม่จักดอก
คอยเห็นเป็นคุณหน้าเขาอยู่คนละของบ้าน
บ่คุยกันว่าจัก รูปร่อมันนะ
คุณนู่นละมันลอยก็ลอยละ
โอ้เพิ่น
ฮะ
ตายแล้วต้องเสียบาดห้อมห้อม
เจ้าไปจะเขาไม่จักเก่าดิ
ไปแต่ใหม่
ฮะ
ไปแต่ใหม่ก่อน
ครับพี่น้องกับผม คนหอยคนหอยปีพันตาที่มาเฮากัน
อันน้อง
สำคัญไหมไอ้จ้อยนี่โคตรสำคัญเลยพี่น้อง
ก็
มันจะได้ผัวแต่ว่ามื้อแรกนี่
ถามบอกว่าเขาว่ามัน
อะไรมันผิดกับผิดกันว่าจะ
รูปเนี้ยน้ำหมากอยู่น้ำคางไอ้ปากนั่นน่ะรูปน้ำหมากออกน้ำหมากเฮียพี่น้อง
เอาพ่อยังครับผม
เขาก็เห็นเจ้าเสียเดี๋ยวเขา
บ่เห็นแล้วเนาะบ่เห็นเนาะรอว่าซั่นน่ะโอ้ยจริงมันจะนี่
แต่คนไม่บ้านอะไรแบบ
เสียแล้ว เสียแล้วพี่น้องบาดเจ๊จ้อย เอาละเด้อ
บ่ว่า
เขาไม่นายจะโดนนอกเขาบอกเขาบอก
เอาบ่เห็นเนาะต่างคนต่างอยู่เนาะครับผม มันก็เห็นบ่เห็น
อ๋อไม่เยอะ
รอกอบแต่จีว่าสิพอมิตรเพิ่นว่าเอาโกมิตรเพิ่นว่า
ถามบอกออด
มื้อนี้เปลี่ยนใจแล้ว
วางข้อแล้วมัน
พุ่น
ครับล่างข้อซ้ำครับผม กินเลยกินได้
ถึงบ้ามีบอกแล้วเล่นกับหน้าลี่อุบลจะไปเล่น
กินบ่ได้ยำ มุมละเลือด
เอาจั่วนี่แก้ว
ครับโอ้ยเท่ๆเยอะบาทนี่ครับบ่เท่หรอกครับผม
โอ้ยตอนบักใหญ่
อ้าว ครับใหญ่บ่ใหญ่ทาง
ม้วนเข้าไป
บ่อยู่หัวเห็นยังยัน
อย่าไปอายผู้เบ้านั่น
ฮักเห็นผู้บ่าวไม้เพิ่น
ม้วนเข้าไปนั่นละยอดเข้าไป
เห็นผู้บ่าวไม้เพิ่นฮัก เอาไปเลยครับผม ครับ
เนื้อ
อย่าไปส่วนเคียงแม่เรา
บ่มันย้อน มันย้อนใช่กัน
ไปแตะอังเขายังไงเขาเป็นผู้สาวอย่างนี้โก้เมียนนี่แย่
โอ้
ผมมัน
อยู่ดิ
ยังแพงอยู่
ขมคน
กระแพงเคียงกันตัวเขาก็เป็นผู้สาวอยู่
ผมยังเนาะครับผม โอ้
โอ้เจ้านี่
ดาวเด่นเนาะครับผม
เอากินกินกิน
กินไปเลยธรรมดาว่าจับครับผม
หลังจาก ขวดแรกเบิดไปพี่น้อง
ครับ
โกมิดกลับกลายเป็นผู้รั่ว ว่าเจ๊จ้อยเจ๊จ้อยกินผู้เดียวเครื่องขวดยังเสยๆอยู่ เอา บาดนี้ก็ขอบคุณพี่สมศรีหลายๆ เนาะครับเนาะ ขอบคุณเจ๊จ้อยหลายๆ อ่ะ สวัสดีครับ นี่แหละพี่น้อง คู่มื้อฮู้จักมักไหว้เป็นตาฮัก นี่แหละครับ เฮ็ดตัวกับเฮ็ดให้สมาชิก FC เฮาเอ็นดูดูแลแหละครับ มันจังดีเจ๊จ้อยเอ้ย ปฏิว่าบ่บอกบ่สอนกัน ส่วนอันนี้อ้ายชายเราฮู้จักเพิ่นมาตั้งน้อยพี่น้อง มาอยู่บ้าน เป็นช่างเย็บปักถักร้อย เป็นช่างศิลปะ ปั้นรูปวาดรูป เก่งหลายแนวพี่น้อง เก่งหลายแนวก็เป็นเซียนพระพร้อม เอาตรงๆ เดี๋ยวเฮาก็จังคุยกัน แล้วก็นี่ ถึงแล้ว
ถึงครับ บ่เป็นหยังครับผม เข้าใจครับผม
เต็มๆ นี่แหละทีมงานบ่าวมี โอ้ย
ฝีมือสู่เพิ่นดอก ทางอยู่นำกันครับผม
อ่ะ ขอบคุณครับ เจอกันพี่น้องผม เดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าเฮ็ดสั้นๆ เดี๋ยวเบิ่งทีเด็ดจากโกมิด เดี๋ยวพี่น้องสิฮ้องอาก พี่น้องผม ขอบคุณครับ
บอกว่าโกมิด โกมิดตั้งเวท
เจ้าแนวลงอันนี้บ่
เอากินบ่
เอาสุดท้าย สุดท้าย ป้อน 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 เจ๊จ้อยดีกว่า
ครับ
โอ้ย
อาปาก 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 อยากให้กิน อยากให้กิน
มันเป็นโรคกิน
โอ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ เอาเฮ็ดใส่เขาครับ
เป็นขวดแล้วก็ยังสิไอ้นี่อยู่
สว่า
เออ
ยังกิน สุดยอด
ทีมงานเฮากินลงไป
เสื่องกบ
ปฏิว่าเอิ้นเจ๊จ้อยมาม่อมเราก็บ่เป็นศาสตร์หรอก ขอบคุณครับ
อันผู้นี้บ่เป็นบ้า